ย่างไส้ย่างไส้ ไส้ย่าง โอ้ยบ่พริกใหม่นะ เผ็ดบ่ได้แซ่บปานใด เขาก็เมา เหล้าก็มีอยู่แต่ก่อน
โอ้
ใหม่ก่อนสุกโอ้ เฮ็ดหลายอย่างกับข้าว
นี่แหกแม่มึงเอ้ย
โอ้ยก็ก็ตอนนั้นเราเฮ็ดกับข้าว
ถือว่ามื้อเดียวคาบเดียวหมดพันหนึ่งเฮ็ดกินมื้อเดียว โอ้ มันจี้ๆเนาะไส้เราก็บ่ได้รีด
แต่มันจะต้มมัน
รีบต้มด้วยบ่
มันคือบ่หนีบออกดีๆเนี่ย เฮ็ดจั่งซี้ได้บ่
อืม
ไหมเอามาใส่มาแต่ขนาดบ่มีมันมันยังไหม้อยู่
ปาดปาดออกบ่มัน
อย่าเฮ็ดมุนหลายแหม โอ้ ควรกรุบ ไหม้ก่อนสุกแล้วบ่ได้กินดีดอก นะ อือ น่าจะ น่าจะรีดออกตั้งแต่แรก มันจาง ต้องต้มก่อนเลย
แต่ว่าท่านได้รีบ
ไม่บ่รีดเลย อาจสิขม
จ้าจะดีดี
อย่าหนีบมุนหลาย
อืม
โอ้ย
มันย่างง่ายเนาะ
ย่าง ยาวๆคือเขาเฮ็ด
แม่นส่ำนี้บ่เป็นหยังบ่
มันสุกแล้วมันมือหันเพราะว่าต้มมันก็สุกแล้วมันมือมันได้แล้ว
ใส่ระเบียบ
มันใหม่เปลี่ยน
แต่ใส่แซ่หลายถาดโพด
ขาดมาก อันนี้ไหม
มันก็กินได้อยู่ดอกแต่ว่าปลาเป็นแค่บอกมันไปตาถ้าคนนี้นั่นที่สิย่างไม่เขาบ่ มันก็บ่ มันหลาย
กินคาเตาพอดีเลย
บ่ทันใจ รีบน้ำออกก่อน
ใส่ฮ้อนกับไฟบ่ได้เลย ใส่ฮ้อนกับไฟมันก็ดำ
อืม
บ่ทัน
อืม
ย่างไปนำกินไปนำ กินดูกิน นะ นี่เหมือนนี่แกง แกงมัน
อืมอืมอืม ไม่ออกมาไม่ออกมา
อืม ควรกรุบ อืม กล้องหลุด กล้องอีกหลุด